สวัสดีครับ ได้เวลาของเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ พาคุณผู้ชมมาดูคู่แข่งในงานกีฬากล้วยน้ำว้าที่จังหวัดหนองคายนะครับ งานนี้ต้องบอกว่าไม่กล้วยเลย
ไปกันที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ เขาจัดงานวันกล้วยน้ำว้า บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกและคึกคัก มีการเดินขบวนกล้วยและยิงปืนจากก้านกล้วยด้วย แถมที่นี่เขามีจัดแข่งขันกีฬาพื้นบ้านด้วยนะครับ คือวิ่งผลัด 4x4 แบกเครือกล้วยน้ำว้าไว้ พอมาถึงคิวการแข่งขันกินกล้วยน้ำว้า ก็มีตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่งตัวแทนเข้าร่วมทำการแข่งขันได้1คนครับโดยให้กินกล้วยน้ำว้า7ลูก ใครกินหมดก่อนก็เป็นผู้ชนะแหละครับ เมื่อสัญญาณเริ่มขึ้นแต่ละคนต่างก็เร่งปลอกเร่งเคี้ยวเร่งกลืน เพื่อให้กล้วย7ลูกในจานของตัวเองหมดไป เพื่อจะได้เป็นผู้ชนะ แต่นี่ครับคุณพี่คนนี้รู้สึกจะเคี้ยวและกลืนลำบากจริงๆ ซึ่งเคี้ยวและกลืนได้แค่3ลูกเท่านั้นเอง ในที่สุดก็ยอมแพ้ ส่วนอีกรายนี่ครับต้องรีบวิ่งออกจากที่แข่งขันไปคายออกจากปาก เพราะว่ากลืนไม่ลง เพราะเมื่อเช้ากินข้าวมาจากบ้านมาอิ่มมากเลยใช่ไหม
โอ้โห เห็นอย่างเงี้ยไม่กล้วยเลยนะ แค่7ใบเองอ่ะ ส่วนผมอ่ะแค่3ใบก็กุกแล้ว เอาละครับ ปิดท้ายครับ พาคุณผู้ชมไปดูเด็กบีบอยเขาขึ้นรถไฟฟ้ากัน
นี่ครับเด็กบีบอยกลุ่มนี้เขาขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเห็นเสากับราวก็เลยอดใจไม่ได้ต้องออกสเต็ปลีลาลวดลายกันหน่อย
โอ้ท่วงท่าแต่ละสเต็ปนี่แบบว่านะ ว่าแต่ถ้ามาเต้นที่รถไฟฟ้าบ้านเราอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เอาละครับ ทั้งหมดนี้คือเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ พบกันใหม่วันจันทร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ